สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการหมอปกรณ์ออนทัวร์รายการทัวร์พร้อมคุณหมอจากรามาธิบดีครับ
ค่ะวันนี้คุณหมอยังพาใหม่เที่ยวอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะคะเพียงแต่ว่า
อืม
ย้ายมาค่ะคุณผู้ชมที่อำเภอป่าโมก ตอนนี้เราทั้งสองคนนะคะ
อ่า
ยังอยู่ภายในบริเวณวัดท่าสุทาวาสเพราะว่า
ใช่
ที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจจริงๆคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักที่เกิดขึ้นนั่นก็คือ
ครับผม อื ม ตุ๊กตาชาววังโอ้โหเลยคนยังไม่ทราบนะครับว่าตุ๊กตาชาววังที่นี่มาได้ยังไงเอ๊ะที่นี่เกี่ยวอะไรกับวังหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปดูรายละเอียดกันนะฮะแต่ที่นี่เนี่ยสืบทอดวิธีการปั้นตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับด้วยศิลปะแบบโบราณมานานทีเดียว
และเรียกบอกบอกได้เลยว่าจะเป็นตุ๊กตาชาววังที่มีชีวิตชีวาแห่งเดียวในประเทศไทยเลยที่สร้างและปั้นตุ๊กตาออกมาได้งดงามน่ารักขนาดนี้อ่า
ครับผม โอ้โห น่ารักมากนะฮะจากนั้นเราก็จะไปชมศิลปะวัฒนธรรมเกี่ยวกับการทำกลองสะบัดชัย ที่โหเห็นกันตามงานนะครับ ที่นี่ก็มีหมู่บ้านที่สามารถจะเรียกว่าพัฒนาแล้วก็เป็นศูนย์เรียนรู้
ใช่ค่ะ
นะครับแล้วเราก็จะได้เห็นว่าเขาทำกันอย่างไรนะครับช่วยกันดำรงวัฒนธรรมไทยอย่างนี้ต่อไปได้ยังไง
ปิดท้ายวันนี้
ครับ
ด้วยการรับประทานอาหารในบรรยากาศดีๆริมแม่น้ำน้อยในจังหวัดอ่างทองโอ้โห
โอ้ นั่นน่ะส
คุณผู้ชมิติดตามกันได้ได้อย่าได้พลาดค่ะ
ครับผมสักครู่เดียวนะครับไป เรารำกันไปเถอะไปชมกันเถอะไปขึ้นไป
ขึ้นไปพิพิธภัณฑ์
กลับขึ้นเรือนต่อเหมือนเดิม
เรากลับเรือนของเราใช่ไหมคะ <laughs> เตรงเตรง
เตรงเตรง
แล้วไปกันคนละทิศคนละทาง
หมอปกรณ์ออนทัวร์เสาร์นี้พบกับตุ๊กตาชาววังที่สวยงามเลอค่าด้วยงานฝีมือของคนในชุมชน
คุณไม่
เดี๋ยวเราเด็กทีหลังได้ค่ะ
ดูแขนสิ
นึกว่าเขานึกว่าเขา
และตะลุยเมืองที่ทำกลองกันทั้งหมู่บ้านงานนี้บอกเลยว่าเพลินมาก
ไม่ต้องควักสักแดงสักบาท เอาหัวใจมาก็พอไม่ต้องรอก็ขอประกาศว่างานนี้ของฟรีแน่นอน
และไปชิมของอร่อยเวอร์ๆกับเมนูอาหารรสเด็ดที่มาอ่างทองแล้วต้องแวะร้านนี้ ห้ามพลาดความสนุกที่มาพร้อมกับสาระเรื่องสุขภาพกับหมอปกรณ์ออนทัวร์วันนี้ครับ
ไปเข้าไปชมข้างในกันดีกว่าคุณใหม่
อื
นี่เลยนะครับเรามีท่านอาจารย์รออยู่แล้วนะ
ม สวัสดีค่
สวัสดีครับส
สวัสดี
ะ
วัสดีครับสวัสดีทั้งสองท่าน
ครับอาจารย์ครับ
มาเจอ
ครับ
อืม
เจ้าของบ้านเลยโชคดีของเราที่วันนี้เราจะได้ทราบประวัตินะคะแนะนำให้คุณผู้ชมรู้จักก่อนอาจารย์ด้วงนะ
นะอืม
ครับ
คะ
ครับผมอืม
วันนี้อาจารย์จะ มาแนะนำเรื่องราวแล้วก็เล่าประวัติความเป็นมาของตุ๊กตาชาววังให้เราได้ฟังกัน
ยินดีครับ
ค่ะ
ครับผมเป็นยังไงฮะที่มาที่ไปได้เลย
ยินดีครับเชิญ เชิญด้านนี้เลยดีกว่าครับ
โอ้
ครับ
เชิญด้านนี้เลยครับ
ค่ะ
อ่ะผู้ชม
อุ้ยตายแล้วเก๋ไก๋
อันนี้เป็นตุ๊กตา
อ่า
ตุ๊กตาชวังที่ฝีมือที่เราปั้นกันไว้
ครับ
วันนี้อาจารย์จะเล่าเรื่องราวต่างๆผ่านตุ๊กตาชาววังเหรอคะ
เพื่อ นำ ใช่ครับ
ครับผม
นี่
อันนี้จะเป็นเส้นทางการเดินทัพของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชสมเด็จพระเอกาทศรส
ครับ
คือหลักฐานการอ้างอิงทางจากพงศาวดารก็คือว่าเป็นเส้นทางการเดินทัพ เพราะตรงนี้คือวัดท่าเดิมชื่อว่าวัดท่าสุวรรณภูมินะครับ
อืมอันนี้ก็เป็น
นี่คือตู้นี้
ตัวตุ๊กตาทั้งหมดนี้ก็เป็นฝีมือของพวกเรา
ตุ๊กตาทั้งหมดเป็นฝีมือของของชาวบ้านเราที่เป็นสมาชิกตุ๊กตา
ของชาวบ้านเราที่นี่นะฮะ
อือฮึ
สวยงามนะคุณใหม่นะ
เพื่อให้สื่อประวัติศาสตร์และความสำคัญของ
โอ
โอ
พื้นที่ตรงนี้
้คุณผู้ชม้มามาฟังอย่างเดียวนะคะ
ครับผม
ครับ
ไม่ตื่นเต้นเท่าได้เห็นภาพอย่างนี้
นะอืม
ตามไปด้วยรู้สึกโอ้โหมีคือ่คือมันมีภาพมีผุดขึ้น
ใช
ทำให้มันเกิดแบบจินตนาการ
มาในจินตนาการเห็นเลย
ใช
เห็น
อ่ะ
่นี่เป็นน
ว่าเป็นเส้นทางการเดิ
นะคะ
้ำนี่เป็นทางเดิน
นทัพ
แม่น้ำ
แม่น้ำเจ้าพระยา
ลงนะฮะครับผมอ่า
เจ้าพระยานะยกทัพขบวนพลไป
ครับ ถ้ามาด้านนี้ก็จะเป็นเรื่องของ
ขึ้นมาเยี่ยมชม
วิถีชีวิตของชาวบ้านบางเสด็จตรงนี้จริงๆ
ครับ
อ๋
อ่า
อยู่บ้านเรือนไทยมีมีฝูงวัววัวที่เป็นฝูงเป็นวัวพระราชทานนะครับ
อ
ครับ
สมเด็จพระเทพพระราชทานให้กับนายแจ้งชูจันทร์
โอ
ซึ่งเป็นราษฎรอาวุโสในหมู่บ้านเราตอนนี้
้ ครับ
สมเด็จพระเทพเคยเสด็จมาไปถึงนะไปถึงบ้านเลยนะรถจอดรถที่หน้าบ้านลุงแจ้งเองนะฮะ
อือหื
เราเรียกท่านว่าลุงแจ้งเหมือนกันนะสมเด็จพระเทพท่านตรัสอย่างนั้น
อ อื มอ
นะครับมีวั
เออ
ืม
วแล้วก็ทำไม้ก้านธูป
แล้วก็
ที่สุดของการเล่าเรื่องทางประวัติศาสตร์ผ่านตุ๊กตาชาววังทำให้เรารู้จักที่มาที่ไปของคนที่นี่ได้อย่างสนุกสนาน และได้เสพงานศิลปะจากฝีมือชาวบ้านด้วยครับ สุดยอด
โอ
ศิลปะวัฒนธรร้มวิถีชีวิตของพวกเราเนี่ย
ใช่แบบไทยๆแบบไทยๆอ่
อยู่กันมาบ้านเรือนไทย
มาปุ๊บ
มีลาน
า
ตรงนี้จะเป็นศาลาการประเรียนหลังเก่า
มีกว้าง
ครับผม
ของวัดท่าสุทธาสุทธาวาสนะฮะ
ศาลาการประเรียน
ครับ
ค่ะ
ซึ่งศาลาหลังนี้ใช้เป็นที่รับประทับการรับเสด็จทุกพระองค์เลยตั้งแต่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว
อืม ครับ
ค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าราชินีนาถ
โอ
ค่ะ
สมเด็จพระเทพสมเด็จ
้
ค่ะ
พระบรมพระโอรสาธิรา
ครับ
ค่ะ
ชนะฮะ
ผม
แล้วก็สมเด็จเจ้าฟ้าหญิงจุฬาภรณ์ทุก
โอ้
ค่ะ
พระองค์เสด็จประทับบนนี้
เหรอครับโอ้โฮ
ที่ศาลาการประเรียนหลัง
ศาลาการเรียนหลัง
ขนลุกเลย
นี้โอ
เก่าตรงนี้ก็จะมี
ครับ
เค
ปั้นตุ๊กตามีวิถีชีวิตไว้ว่าท่านนั่งปืระทับอยู่ในศาลามีเจ้าอาวาสวัดท่าสุทธาวาสอยู่
อ ม ครับ
พระครูสุทธิสารนันท์นะฮะรับเสด็จองค์ปัจจุบันนี้เลยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วก็จะมีชาวบ้านนั่งเฝ้ารอรับเสด็จกัน
อ๋อ อันนี้คือเป็นเป็นรูป
ใช่
เป็น
ปั้น
อ้าว
เป็นจุดเริ่มอันหนึ่ง
ของชาวบ้านนะครับ
อัน
ชาว
ที่
นี้
บ้านอืม
ท่านมาติดตามโครงการปั้นตุ๊กตาชาววัง
เอ่อเรียกว่านี่คือพื้นที่ประวัติศาสตร์
ถูก
ครับ
นะคะและก็รวมไปถึงเป็นพื้น
ต้องครับ
เอ่อ พื้นที่ความเป็นอยู่เสร็จแล้วมันก็เป็น เป็นประวัติศาสตร์ของการที่มาของตุ๊กตาชาววังมันเกิด
ที่มาของตุ๊กตาชาววังคือ
ครับผม
ขึ้นได้ยังไงคะ
คือทั้งสองทั้งทุกพระองค์เนี่ยเสด็จมาติดตามโครงการสอนปั้นตุ๊กตาชาววัง
อ๋
อ่า
ก็
อ
ทำไมต้องมาปั้นกันที่นี่ล่ะคะอ้าว
คือแรกเริ่มก็คือ แรกเริ่มจริงๆนั้นคือวันที่สี่วันอาทิตย์ที่สี่มกราคม
ครับ
สองพันห้าร้อยสิบเก้าเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้าขับรถจากพระราชวังบางปะอินท่านมาประทับอยู่ที่นั่น
ครับ
ค่ะ
แล้วท่านก็มาช่วงเย็นมาส่วนพระองค์มาที่ตำบลบางเสด็จขับรถมาที่วัดสระแก้วก่อน
ครับผม
ค่ะ
แล้วชาวบ้านก็ไปเฝ้ารับเสด็จมาเป็นการส่วนพระองค์เลยนะเย็นๆแล้วอ่ะ
ค่ะ
อืม
ก็มาถึงก็ชาวบ้านก็ทูลว่าชาวบ้านที่เนี้ยบางเสด็จเนี่ยหมู่บ้านบางเสด็จเนี่ยเดือดร้อน
อ๋อ
เนื่องจากน้ำท่วมปีสองพันห้าร้อยสิบพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบแปดและสิบเก้า
ครับครับ
น้ำท่วมหนักชาวบ้านเดือดร้อนไร่นาเสียหาย
ครับ
ก็ไม่มีอาชีพอะไรนอกจากทำอิฐมอญแล้วก็ทำไม้ก้านธูป
ครับ
ท่านก็เลยกลับไปแล้วพอวันที่แปดจากสี่วันนะ
ครับ
สมเด็จพระบรมเสด็จมาเดินเท้าด้วยพระบาทเข้าไปในหมู่บ้านเลยไปดูว่าชาวบ้านลำบากจริงไหม
อื
ก็แล้วก็มาประทับเสวยพระทหารที่ศาลาการเรียนหลังนี้
ม ครับ
เหมือนกันจากนั้นก็กลับไปอีกไม่ถึงสองอาทิตย์ฮะส่งครูมาสอนปั้น
อ
เนื่องจากสมเด็จท่านทรงระลึกได้ว่าตอนพระองค์ยังเล็กๆเคยเล่นตุ๊กตาเป็นดินเผาซึ่งเราเรียกว่าตุ๊กตาชาววังตุ๊กตาชาววังเกิดขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้า
ืม ครับ อืม ครับ
นะฮะ
อืมอืม
ทำด้วยดินเผาตัวเล็กๆแล้วก็คิดว่าชาวบ้านที่นี่อยู่กับอิฐอยู่กับดินอยู่แล้วมี
อื
มีมีวัสดุโอ
วัสดุ
ม
มีวัสดุคือเป็นดินเหนียวอยู่
เค
ครับผม
แล้ว
ค่ะ
ก็ส่งครูมาสอนปั้นโดยศาลาการเรียนหลังเก่าหลังเนี้ยเป็นที่เรียน
อ๋อ ครับ
อืม
นะฮะหนึ่งสัปดาห์เรียนกันสามวัน
อื
ช่วงบ่าย
ม
อืม
ก็เรียนใช้เวลาเรียนสามเดือน
คือรู้สึกว่าภาคภูมิใจที่หมู่บ้านของเรา
คือลมลมหายใจของตุ๊กตาเราวันก่อนเนี่ยผมก็นั่งสำรวจผมเพิ่งนั่งสำรวจสมาชิกตุ๊กตาที่ปั้นตุ๊กตาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จากแปดสิบคุณใหม่น่าใจหายนะครับตอนนี้เหลือแค่ยี่สิบห้าคนที่ปั้นตุ๊กตารวมทั้งผมด้วยนะแต่ผมไม่ได้ผมตั้วเองผมไม่ได้ปั้นอาชีพผมผมรับราชการอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
อืม โอ ครับ
ค่ะ
แต่ว่าแม่บ้านที่นั่งอยู่ปั้น
อืม
ค่ะ
อยู่
ครับ
ก็ก็จะเป็นเงี้ยบอกว่าเหลือยี่สิบห้าคนเองเหลือลมหายใจสุดท้ายของตุ๊กตานะเพราะฉะนั้นเราก็
อื
นั่นไง
ต้องเร่งเร่งเร่งปลูกฝัง
มพยายามพัฒนาให้มีขึ้น
ใช่
สร้างกัน
นะ
ถึงได้บอกว่าท่านมาหยิบยื่นเรียกว่าเอกลักษณ์ให้กับหมู่บ้านเรา
ใช่
ใช
แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นทั้งคำขวัญอำเภอ
่
อ่านั่น
คำขวัญจังหวัด
ครับ
นะ
ไงคะ
ว่ายังไงครับ
คำขวัญจังหวัดอ่างทองพระสมเด็จ เจ็ดชโยหลวงพ่อโตองค์ใหญ่วีรไทยใจกล้าตุ๊กตาชาววังโด่งดังจากสารถิ่นฐานทำกอง
โอ้ ครับผม
นะครับเมืองสองพระนอน
อืมเมืองสองพระนอนแม่
นั่นนั่น
น่าสนใจทีนี้คุณผู้ชมเองก็ยังอยากเห็นแล้วล่ะว่าแล้วการรวมกลุ่มของกิจกรรมอย่างนี้
นี่คือคำบอกเล่า
ค่ะ
ปั้นยังไงแล้วเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยอาจจะยังขอเป็นนักเรียนสักนิดนึง
ค่ะ อือ
ได้
ดูที่ว่าเรา
ยินดียินดี
หือได้เลย
จะได้เรียนรู้
เดี๋ยวสอนปั้นเลย
นะคุณผู้ชมเองที่มาก็สามารถจะมาร่วมกิจกรรมแบบนี้ได้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นอย่างไรนะฮะสักครู่เดียวนะครับ
อยู่ทน อยู่นาน อยู่นานแล้วก็อยู่ทน อยู่ทน
ศูนย์ตุ๊กตาชาววังบ้านบางเสด็จเป็นเรือนไทยทรงสูงนะครับ อยู่บริเวณวัดท่าสุทาวาส ซึ่งที่นี่เป็นโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระราชดำริให้จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อเป็นอาชีพเสริมเพื่อพูนรายได้ให้แก่ราษฎร และการมาที่นี่นะครับ เราจะได้เห็นกระบวนการปั้นตุ๊กตาชาววังจากกลุ่มพี่น้องชาวบ้านบางเสด็จกันโอ้โห เอ่อพี่ท่านทั้งสองครับ ไม่รอช้าลงมือทำกันเลยเลยครับ แหมวัยรุ่นใจร้อนจริงๆ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ เหมือนทอดไข่เจียวนะครับพี่จะไหวเหรอครับแหมท่าทางห้ามกันไม่ทันแล้วครับคุณผู้ชมครับ
กลางให้ป่องแล้วหัวท้ายให้แหลม
หัวท้ายเรียว <laughs> ต้องเท่ากันนะครับไม่งั้น
ค่ะ
ต้องเท่ากันนะฮะ
เดี๋ยวออกมาขาจะไม่เท่ากันนะ
อ๋อ
นะคะอ่ะต้องต้องคึงให้ไวนิดนึงถ้าช้าดินแห้ง
ซ้ายขวาต้องเท่ากันนะฮะ
แห้งพอได้
อ๋อ
ชำนาญมาก
ไหมฮะ
นะคะอ่ะพอได้แล้วค่ะก็ก็หักกลางนะหักกลาง
นะ จับพับครึ่ง
อ๋อพับกลางพับครึ่ง
พับครึ่งค่ะ
พับครึ่ง
โอ
พอพอพับค้รึ่งก็จะบีบบีบตรงนี้นะคะบีบ
พับครึ่งแล้วบีบส่วนบนให้ติดกัน
บีบเป็นส่วนเอวนะคะเนี่ยอ่ะเนี่ยนะคะเอวโอที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะจุ่มน้ำนิดนึงแค่คอแล้วก็เสียบลงไป
อ๋อบีบเป็นส่วนเอว อืม
ทำไมต้องจุ่มน้ำเพราะว่าน้ำจะเป็นตัวประสานระหว่างดินที่แห้งกับดินที่เปียกให้สนิทกัน
เสียบไปแล้วเราก็พับแล้วเราจะเอาแขนไปทางไหนตรงนี้ก็เรื่องของเราแล้วค่ะคิดเราคิดเองว่าเราจะอยากให้แขนไปทางไหนนะคะ
อุ้ย อ๋อนี่ได้แล้วได้แล้ว อย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ครับถ้ายาวไปแล้วก็เด็ดออกได้
ค่ะ ถ้ายาวหรือเราเด็ดทีหลังได้ค่ะ
คุณไม่ ดูแขนสิ
นึกว่าเขานึกว่าเขา
<laughs>
ทำไรทำเถิดอย่าเปิดผ้าทำไรไม่ว่าอย่าพาเปิดทำไรให้เลิศดีไม่ว่าไม่ต้องเปิดผ้าให้ตกใจ น้อง
นี่ถ้าอยู่อีกสักสามวันเป็นเลยนะฮะพวกเราจะสู้ไม่ได้แล้ว
อ้าวนี่
นะคะ
หมอนี่หุ่นดีเลยคุณใหม่เอวบางแต่แขนยาวไปนิดนึง
ค่ะ ก็จะดัดดัดตรงนี้นิดนึง
ตัดเด็ด
ทำไม
นะคะ
แขนออกได้
ฮะ
ขาไอ้ไม่ใช่แขน
นี่นะคะ
บีบฮะ
คุณหมออย่างกับเขา
ตรงนี้นะคะเราจะดัดก้นออกไปนิดนึง
อ๋อจะได้เป็นอกอ๋
นะคะจะได้เป็นอกเป็นเอว
ใช้นิ้วชี้เราแล้วกด
อเป็นเอว
อ่าใส่หัวค่ะใส่หัว
เข้าไป
ใส่หัวใส่หัว
อ่ะจุ่มน้ำนิดนึงก่อน
เอาเอาหัวจุ่มน้ำนิดนึงก่อนเอาหัวจุ่ม
จุ่มเฉพาะคอค่ะ
จุ่มเฉพาะคอ
เอาเอา
จุ่มไปตรงน้ำเฉพาะคอค่ะ
ฮะ
ตึ๊บเดียวอ่า
แล้วใช้ใช้มีดปลายแหลมเจาะนะ
อ่าเสียบลงไปเลย เพราะหัวเราแห้งอยู่แล้วเสียบได้เลย
ใช่
เจิกลงไปเลยนั่น
ของหนูไม่มีนมอ่ะ
นะ ได้แล้ว
อ่
เด็ก
อ่ะเป็นตัว
คนละหนึ่ง
า
แล้วค่ะ
ตัว
นี่ อ้าวเรียบร้อยแล้ว
ใช้ได้ครับ
เราบีบปลายมือสักนิดนึงค่ะ เป็นมือแบนนะเป็นปลายมือค่ะ เป็นฝ่ามือ
อืม
บีบให้แบนๆเลยค่ะ บีบไปเลยให้แบนเลยค่ะ
บีบไปเลย
จะได้เหมือนมือค่ะ
อืมเหมือนกำลังจะไปกังฟูกับใครนะฮะตอนนี้
ใช่ค่ะ
ใช่ประมาณนั้น
อื
เพราะแขนยาวมากเลยนะ
ม
หลังจากได้แขน
<laughs> จะหักกันสิใช่ไหมอย่างนี้ไปอบแล้วเดี๋ยวหักง่ายใช่ไหม
หลังจากได้แขนขาเบี้ยว
ฮะฮะ
ฮะ
ตรงนี้ก็จะพับขาตรง
อื ม
นิดนึง
คุณใหม่ก็รำไทยเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ลำไทย
อืม
นมใหญ่มากอ่ะ ใหญ่ข้าง แบนข้าง
<laughs> เราบีบเข้าได้ค่ะเราบีบเข้าได้นะคะ
คืออะไร คืออะไร
ดินยังนิ่มอยู่เราปรับได้หมด
เนี่ย เราปรับได้ค่ะ เรากดเข้าไป
พอจากนั้นเมื่อถึงตรงนี้แล้วทิ้งไว้ให้แห้งสนิทนะฮะ ขั้นต่อไปก็คือเอาไปเผา ทีนี้ตอนเผาตอนนี้เราใช้เตาแก๊ส
ป้าอีกก็ได้นะคะ อีกตัวก็ได้
นะฮะ
ให้คุณผู้ชมได้ดูระหว่างฝีมืออาชีพกับฝีมือ นี่ดูทุเรศทุลัง
น่ารักครับ
อืม
อืม
สวยครับตัวแรกได้ขนาดนี้นะฮะ
ท่าดีด้วยท่าลำ
อืม
น่ะ
นี่เดี๋ยวดูของคุณหมอครับของคุณ
ท่า
คุณหมอ
หมออยู่คุณหมอฝึกโยคะนะฮะดูแล้ว
อันนั้นเป็นโยคะ
ไม่ใช่คุณหมอทำเป็นท่าทลังเฮโยฮะ
<laughs>
ทำท่า
<laughs>
เกาหลี
อ๋อเ
เกาหลีฮะเกาหลีเอา
เอ่
กาหลี
มือ
อ
เกาหลี
สองมือมาประสานข้างบน
อ้าวนะ
อะชอบ
เห็นไหม
ได้เลย โอ้ สวยด้วย
โอ้ได้นะ
ใช้ได
ได้นะ
้ใช้ได้
ใจเลย
เอ่อ นี่เขาเรียกตุ๊กตาชาววังอยู่ไหมครับเนี่ย
เดี๋ยวไปดูกันจากนี้พอแห้งปั๊บก็ไปเผา
มาดู เอาไปเผา
เผา
ตอนนี้เราใช้เตาแก๊สเผาอยู่
อ่า ครับผมอ่ะไปดูกัน
เผาแล้วก็จะมา
ใช้เวลาประมาณสี่ห้าชั่วโมง
หมอติดใจนะเนี่ยหุ่นดีทีเดียวคุณใหม่
เปิดไฟไว้นะ
ใช่
เอ
สวยด้วยนะให้รูป
ใหม่
อสวยนะรูป
หัวใจเลย
อ่า
หัวใจเลย
ตัวแรกอะบ้านที่สวยขนาดนี้นะ
อ่า
เก่งมาก
เอวบางร่างน้อยทีเดียว
อ้าวไปไปเผากันค่ะ
ใช้แก๊สฮะ
โอ
จะเห็นช่องอยู่นะคุณหมายมีไฟกำลังลุกอยู่ตุ๊กตาอยู่ข้างในฮะ
้ โอ้ขอดูหน่อยนะ
เดี๋ยวให้กล้องโพสเข้ามา
อ่ะเห็นแล้วโอ
นะฮะเนี่ยใช่
้
ไปดูค่ะ
อ่ะ
ใช้เวลาประมาณสี่ถึงห้าชั่วโมงนะคุณหมายตุ๊กตาจะออกมาแดงแล้วก็สะอาดไม่มีขี้เถ้า
เชิญฮะ คือ กี่นาทีครับ
สี่ชั่วโมง
สี่
สี่ชั่วโมงเหรอครับเผาไปเรื่อยๆนะฮะใส่ได้เยอะไหมฮะในตุ๊กตา
อยู่กับไฟมัน
ยัง
ในนี้
เยอะฮะเยอะ
ไม่ทันไรเลยเผาซะแล้วตาย
ยังไม่ยังไม่ตายเผาให้มี
เอาเหรอ
ตาย
ชีวิต
เผา
อ๋อ
อันนี้เป็นเผาให้มีชีวิตนะเออ
ให้มีชีวิตนะอันนี้
เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าข้างในนี้ก็มีตุ๊กตาเรียงกันอยู่เต็มเลยใช่ไหมครับคือเผาถึงก็ต้องเอาให้คุ้ม
ใช่ฮะใช่ครับ ต้องคือออกมาเผามาแล้วเนี่ยตุ๊กตาจะออกมาจากเป็นดินสีดินเผามาแล้วจะสีออกมาแดงเหมือนอิฐเลยครับ
ไม่ใช่เผาเล็กๆน้อยๆครับ โอ
แดง้
ครับผม
อืมใช้สีอะไรทาคะเนี่ย
สีรองพื้นครั้งแรกยังใช้สีน้ำพลาสติกสีขาว
อ
โอื
ม
พอรองพื้นเส้ร็จแล้วจะใช้สีน้ำมันสีน้ำมัน
อ๋อถึงได้
ครับ
เป็นกระป๋องแบบนี้ฮะ
มันแวว
ครับ
ทาสีขาวทั้งตัวอีกครั้งหนึ่ง
โอ้แต่สี
โอเค
แล้ว
ขาวนี่ให้ชุบไปเลยได้ไหมฮะหรือว่าต้องใช้ทาทีละตัวทีละตัวฮะ
มันก็ต้องระวังต้องทำทีละตัวมันจะแตก
โอ
ก็ก็คือต้องค่อยๆทำทีละตัว
้ ครับผม ก็ทา
คือทุกตัวต้องหยิบผ่านมือ
ต้องผ่านมือเป็น handmade หมดเลย
นี่ไงใช่
ใช่
ทุกขั้นตอนนะฮะ
ครับพอทาสี
จะไม่มี
มาแล้วมาแล้วใช่ไหมฮะ
ขาวอ่านี่เผาแดงแล้ว
อยู่ดีๆเอาตุ๊กตาจุ่มลงมาในกระป๋องสีเลยไม่ได้
อื มมาแล้วคุณผู้ชมโอ้โห
ก็ถ้าเป็นสีขาวรองพื้นได้
เออจัด
อื
ไปจัดเรือจัด
เรือเออท่า
ม
เรือผลไม้
นี้จัดเรือผลไม้มันจะแตกต่างจาก
ครับผม
ต้อง
ตุ๊กตาที่เราใส่ไว้ในศาลพระภูมิอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แน่นอนเลยครับคนละอย่างกันนะ
ไม่เหมือนกันคนละแบบเลย
อ
ครับ
อันนั้นืจะแบบว่าปั๊มปั๊มปั๊ม
ม
ปั๊มออกมาหล่อออกมาอันนี้เราทำจากมือทีละตัว
ปั๊มหล่อ อ๋อดูสิคะ เนี่ยเห็นไหม
ทีละตัวใช่เราปั้นเองเลยเรารู้เลย
นั่งทาสีใส่เสื้อผ้าทีละตัว
ค่ะ
ลองคุณหมอจะลองทาสีดูบ้างไหมเนี่ย
ครับผม น่าสนใจคุณใหม่ลองก่อนเอาคุณใหม่ลองก่อน
อ่ะคุณใหม่ลองนะคุณปั่น
แล้วถ้าเกิด
พวก
คุณปั่นให้คุณใหม่
พลาดล่ะ
วาดวาดเนี่ยนะ
ลองหน่อยนะ จะลองดูไหม
เกิดเกิดพลาดล่ะ
มาให้กำลังใจพี่ใหม่กันครับว่าจะระบายสีตุ๊กตาชาววังได้สวยงามเลอค่าขนาดไหนครับ
Oh, my love.
เออใครเลือกเพลงประกอบครับไม่ได้ปั้นหม้อครับระบายสีตุ๊กตาครับ
แม่ค้าแม่ค้าแท็กซี่อยู่ตรงนั้นเขาเรียกลูก
อันนี้เป็นอะไรคะ
ตัวละครนะครับ
ตัวละครตัวอะไรคะพี่
ตัวละคร
ตัวนี้ตัว
ตัวพระ
ตัวพระ
ตัวพระตัวนางนะ
พระ
นะเออ
ดูที่ยอดยอดจะไม่เหมือนกัน
ยอดพระ
อ๋อดูที่ยอดยังไงฮะ
หนูดูที่ผ้าถุง
ตัวนาง ตัวนางก็จะมี
นี่ทำหัว
อ๋
กระจังหน้า
เก็บไว้เห็นไหมฮะคุณหมอ
อ
อุ้ยตัวนางมีดอกไม้แปะ
ก็จะพิมพ์หัวเก็บไว้
นะ
อ่า
อ๋อเป็นหัวคอลเลกชัน
ใช่
อ้
อืม
ก็เป็นพิมพ์ธรรมดาเรา
าย
เดี๋ยวก่อนนะอันนี้คืออันนี้คือ
แล้วเราก็มาแต่งเอา
หัว
หัวของตัว
น
ตัวนางตัวนาง
ตัวนา
างมีชฎ
ตัวนาง
งดูยังไงฮะ
ามีดอกไม้
จะมีกระบังหน้า
มีกระจังหน้ามี
มีกระจังหน้า
มีกระจังหน้า
ดอกไม้
อ่า
และตัวพระ
ตัวพระจะไม่มี
เอาละเอาละโอ้โหต้องเก็บไว้
ขึ้นอยู่กับว่าเราชำนาญถนัดอะไรเราก็จะปั้นสิ่งนั้น
จินตนาการ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์ของตุ๊กตาแต่ละถามว่าสมาชิกแต่ละคนเหมือนกันเป๊ะไหมไม่ใช่ขึ้นอยู่กับเฉพาะคนปั้น
อืมอันนี้มีพิมพ์เฉพาะส่วนหน้าอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
เมื่อกี้สลังเฮโยไปแล้ว
ครับ
อันนี้
อืม
ด้านนี้ก็จะมาเป็นอันนี้พิมพ์หัว
เข้าใจได้
ครับผม
ตุ๊กตาเหมือน
โอ้ดูสิเขาใช้ราย
เหมือนกันนะฮะ
กันนะฮะ
ละเอียด
ครับตรงนี้จะเป็นเรื่องของผลไม้ที่ว่าตุ๊กตาที่เราปั้นอยู่เป็นถาบแขนนั่งแขนอ่อนเนี่ย
ครับ
อ่
ก็จะเอามาวาง
อ๋อ
ามาหลายแบบ
เรือตุ๊กตาตรงนี้แหละ
อ๋อโอ้โห
นี่
หยิบได้ไหมนะ
แล้วผล
รวบรวม
แห้งยังแห้งไหมแห้งแล้วนะแห้งแล้วหยิบได้หยิบได้ฮะ
ไม้แต่ละชนิดน่ะ แห้งแล้วนะหยิบได้
เนี่ยแล้ว
นี่ผลไม้ก็จะปั้นบ้านที่ปั้นผลไม้ก็จะปั้นผลไม้ชำนาญปั้นผลไม้ไป
อ๋อ
ครับ
แล้วนี่พี่ปั้นอะไรคะเนี่ยนี่อะไร
อันนี้แตงโมนะฮะ
นี่เป็นเม็ดแตงโม
แตงโ
แตงโมซีก
อ๋อแตงโม
ม
ไว้ประกอบเรือนี่ฮะ
อ๋อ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 
อ๋อแตงโมซีก
มาอยู่ที่นี่ฮะ
โอ้โห
จะเสียบไม้เนี่ยเนี่ยเนี่ยลงสีรองพื้นสีขาวสี
ค่ะ
ครับ
น้ำพลาสติกก่อน
อ่า
ค่ะ
ทุกอย่าง
จากนั้นก็มาค่อยๆลงสี
พี่ถนัดผล
เอา
ทีละ
ไม้
ลงสีสีน้ำมันสีน้ำสี
อย่างทีละอย่าง
อือฮึ
เขียวสีแดงสี
เดี๋ยวเม็ดแตงโมอะไร
สีขาวแล้วก็มาสี
โอ้
ว่า
แดง
คุณผู้ชมอื
กันไป นี่แตงโมอย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมแต่ในเรือเนี่ยมีทั้งมะละกอกล้วย
ม
องุ่นส้มมะม่วงทุเรียน
ต้องเอามาประกอบกันอย่างนี้
ประกอบกันอย่างนี้
ดูสิมันเยอะมาก
แล้วรู้ไหมคุณหมอเสร็จแล้วขายเราขายเท่าไหร่รู้ไหมครับเรือลำนี้
ครับ
เราขายในศูนย์เท่าไหร่นะ
สี่สิบห้า
สี่สิบห้าบาทคุณหมอคิดดูเถอะ
สี่สิบห้าบาทเท่านั้น
แล้วหน้าเห็นหน้านะ
แล้วปั้นทีละอันทีละอัน
ใช่
ตายตายตายโอ
เพราะฉะนั้นอยากให้มาซื้อมาอุดหนุนกัน
้
คุณผู้
เถอะสี่สิบห้าบาทเราก็เราก็
ครับผม
ชม
ขาย
อ่า
เราขายใจอ่ะ
คุณผู้ชมเห็นเห็นพี่ๆที่นั่งอยู่ตามขั้นตอนที่เราได้ดูจนประกอบเสร็จผลไม้นี่มันมี
ฮะ
เอาตุ๊กตามาวาง
หลาย ผลมากอะค่ะ
เสร็จนะฮะ
อ๋อนี่ยังมีตุ๊กตาอีกนะ
นี่ยังไม่ได้ใส่ตุ๊กตาอีก
มีตุ๊กตาอีกนะครับมีตุ๊กตา
น้ำตาจะไหลสี่สิบห้าบาทอ่ะ
ชม
ไม่นะไม่ไม่มันต้องเป็นร้อย
อันนี้เป็นเรือไม้ใช่ไหมเรือไม้
เรือไม้ใช่เขาทำเรือเขาทำเรืออย่างเดียว
มาอ่างทองไม่ไกลเลยนะ
สี่สิบห้าบาท
ที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังตรงเนี้ยสี่สิบห้าบาท
ใช่ไหมฮะ
ตายตายไหมน้ำตาจะไหล
พี่ขึ้นราคาอีกหน่อยเถอะ
อ่ะ
ยังไม่
ใช่นี่คืออันนี้คือซื้อที่ศูนย์แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมไปซื้อที่อื่นมันคงไม่ได้สี่สิบห้าบาทเพราะฉะนั้นขับมาเที่ยวด้วยนะคะกินเที่ยวอย่างพวกเรา
เอ อ นะ เออ ครับผม ครับ
ในวันนี้มาเที่ยวที่ศูนย์ตุ๊กืตาชาววังมาอุดหนุนตุ๊กตาชาววัง
อ ม ถูก จะมาเรียนรู้ขอปั้นขอหยิบก็ไม่ว่ากัน
นะ
ยินดียินดี
นะฮะยินดี
อืม
ทุกอย่างเลยเรายินดีทุก
เลยอามาผม
คืออันเนี้ย ขายพันพันพันห้าก็ไม่
นี่ฝีมือใครเนี่ย
อุ้ย
ขาย พันห้าก็ไม่ขายเพิ่งหันมาเห็น
ขอซื้อเลย
มีตัวเดียว
ยูนิคมากอ่ะ
อันนี้มีตัวเดียวเท่านั้น
หมื่นห้าไปประมูลที่โรงพยาบาลรามาเลยค่ะคุณผู้ชมคะ
ใช่มีต้องซื้อเองอ่ะถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวเอากลับไปด้วยนะฮะ
เดี๋ยวดิฉันจะพาไปที่โรงพยาบาลรามาตั้งไว้ตรงตรงโถงกลางให้คนมาประมูล
เดี๋ยวเอากลับไปด้วย ได้เลย โอ้โหแฟนๆรายการหมอปกรณ์ออนทัวร์
แล้วก็เขียนเออมาเซ็น
กับพวกหมอรามาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปตั้งโชว์
นะคุณหมอมันเลิศมากไม่ต้องเผาแล้วเนี่ยไฟดำๆอย่างนี้แหละ
ขอขอไปเลยอันนี้ ไม่ต้องเผา
เดี๋ยวให้คุณหมอหอยคุณหมอกลับไปด้วยเลย
ได้ อุ้ยขอบพระคุณขอบพระคุณให้ขอบพระคุณ
คือ คือวางเนี่ย
กับคุณใหม่ด้วย
เรือจะล่มไม่ล่มแหละ <laughs> นางอ้วนมาก
คุณใหม่ดู
นางกินผลไม้เยอะไป
คือผลไม้เออแล้วนางก็แห่อยู่ในนี้โอ๊ยตายตายตาย
เออ ฝีมือเราเองโอ้ยน่ารักมาก
ครั้งแรกของชีวิตถือว่าสุดยอดแล้วนะ
ถูก
เออพอเอาตุ๊กตาชาววังของคุณหมอกับพี่ใหม่มาวางบนเรือ คือพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว คุณผู้ชมรู้สึกเหมือนกันใช่ไหมครับ
อยู่ทน
งานนี้คงไม่ต้องบอกนะครับว่าต้องทำอะไรต่อไป เพราะพี่ทั้งสองโอ้โหก็ช็อปชุดใหญ่กันเลยจ้านี่รถตู้ทีมงานตะเวนมาหลายจังหวัดเต็มไปด้วยของช้อปปิ้งทั้งนั้นเลยครับโอ้ยตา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 ยโอ้ยเห็นแล้วเหนื่อยแทนครับ
ที่สมัยนี้ทำกันไว้
ประชาชนที่มาเที่ยวที่ศูนย์ตุ๊กตาชาววังสามารถจะมาเดินเลือกซื้อได้เลย
มาเลือกซื้อหยิบได้เลย
คุณผู้ชมละลานตามาก
ลานตามากเลยฮะ
ด้วยราคาที่ย่อมเยาเอาพูดอย่างนี้ไม่พูดได้เลย
ห้าบาทยี่สิบบาท
สี่สิบห้าห้าสิบห้านี่
สิบห้าบาท
เรือลำเบ้อเร่อเลยอ่ะร้อยยี่สิบคุณหมอ
ห้าสิบห้าบาท
ไปทนทนกับกับกับเธอนานนานถ้าเธอรำคาญจะจะจะทานจะทนอยู่กันดีดีจะจะจะดีมีจนอยู่กันทนทนกับกับกับเธอนานนาน อยู่ทนอยู่นานอยู่นานแล้วก็อยู่ทนอยู่ทนอยู่นานอยู่นานนานยังอยู่ทนอยู่ทนอยู่นานอยู่นานแล้วก็อยู่ทนอยู่ทนอยู่นานอยู่นาน
ไหนๆก็มาถึงวัดท่าสุทาวาสแล้วนะครับ อาจารย์ด้วงก็พาเรามาแวะสักการะบูชาพระบรมรูปของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช และพระอนุชาก็คือสมเด็จพระเอกาทศรสนั่นเองครับ จากนั้นแวะอุโบสถที่งดงามด้วยจิตรกรรมฝาผนังครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับที่นี่ครับ
อันนี้เป็นเดิมนี้โบสถ์นี้อาจารย์จุลทัศน์เป็นผู้ออกแบบ แล้วก็มาที่ตกแต่งภายในนี้เป็นอาจารย์กำจัดคงมีสุข ซึ่งเป็นศิลปินทางสถาปัตยกรรมของเมืองคนอ่างทองเราเอง ศาลหลักเมือง พระนอนวัดขุนอินทร์ พระวัดต้นสน วัดชัยโย อันนี้วัดชัยโย วัดต้นสน นะฮะเป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน วิถีชีวิตของเมืองอ่างทองทั้งหมดโดยรวมนะฮะ ลายน้ำคือพร้อมยังฮะ ครับคุณหมอครับลายรดน้ำที่ประตู
ครับผม
เนี่ยถือว่าเป็นส่วนสำคัญเพราะว่าเป็นเขียนโดยจากวิทยาลัยในวังชายนะฮะก็ออกแบบมาเป็นลายรดน้ำซึ่งเขียนเป็นพระประจำวันเกิดวันเสาร์พระปางนาคปกนะฮะ
อืม ครับผม โอ
ปางนาคปกไล่ลงมามีไม้เถาไล่ลงมาจะเป็นตาสอทอ
้ ครับ
อยู่บนเครื่องจักสานแล้วก็เป็นปีนักษัตรท่านเด็จท่านเกิดปีนักษัตรเป็นแพะ
อืม ครับ
ใช่ปีมะแมนะครับใต้ลงมาอีกจะเป็นตาของราชวงศ์จักรี
ครับ มีความสวยงามมากเลย
เห็นไหม
ครับ
นะครับ
สวยมีความหมายมีความเนี่ย
ใช
ครับ
่
คนไทย
ครับ
ใช่
มัน
ผม
ครับทำอะไร
แฝงอะไร
อืม
แล้วมีความหมาย
ไว้ทุกอย่างอยู่ใน
ใช่แล้ว
ใช่
นี้
จักสานที่ว่านี่คือ
ก็คือพระองค์ท่านเป็นเหมือนกับองค์อุปถัมภ์งานศิลปหัตถกรรมของแผ่นดินเรา
อ๋อครับ
สมเด็จพระเทพตอนนี้ใช่ไหมฮะคุณหมอ
ค่ะ
ผม อืม อ้าว
โอ้คุณหมอเป็นไงล่ะวันนี้เราอยู่ที่
สวยงามมากวันนี้คุณผู้ชมเต็มอิ่มเลย
เมืองนี้นะได้รับความรู้ได้รับความซาบซึ้งเกี่ยวกับตุ๊กตาชาววังนะคะแล้วก็
ครับ นะ
พี่น้องที่อยู่ในละแวกนี้รวมไปถึงเนี่ยเจ้าของบ้านซึ่งซึ่ง
ครับ
รักพื้นแผ่นดินตรงเนี้ยแล้วก็อยากจะประชาสัมพันธ์แล้วก็ทำให้งานตุ๊กตาชาววังเนี่ยเกิดขึ้นแล้วก็จะอยากจะส่งผ่านถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ
นะ ครับผม นะ
ฮะ
ว่างๆต้องแวะมาที่นะไม่ว่างก็แวะมา
ค่ะ อ่ะ
<laughs> มาหาของที่ระลึกมาเรียนรู้วัฒนธรรมไทยแล้วก็มาชมงานศิลปะที่เป็นหนึ่งเดียวในประเทศไทยนะฮะต้องมาที่นี่เลยนะฮะก็วันนี้คงต้องขอขอบคุณอาจารย์ด้วงเป็นอย่าง
ค่ะ
ครับ
สูงเลยที่
ครับ
ค่ะ
กรุณานำให้เรานะฮะได้มาพบนะฮะสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนได้มาเรียนลองเรียนรู้แล้วก็ได้ลองหัดปั้นตุ๊กตาชาววัง
ใช
ครั่บเดี๋ยวกลับไปด้วยเดี๋ยวกลับไปด้วยสวัสดี
ด้วยขอบคุณอาจารย์มากเลยครับขอบคุณคร
ขอบคุณค
ครับสวัสดีคัรับคุณหมอครับสวัสดี
บ
่ะ
ครับคุณใหม่ครับ
อืม คุณผู้ชมก็เช่นกันนะครับเดี๋ยวช่วงต่อไปนะครับเราจะไปชมงานศิลปะนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับของจังหวัดอ่างทองจะเป็นอะไรนะครับติดตามช่วงครู่เดียวครับ
อืม
ช่วงหน้าเราจะไปตีกลองกันครับ หมู่บ้านอะไรทำกลองกันทั้งหมู่บ้านเลยครับ ห้ามพลาดหมอปกรณ์ออนทัวร์ช่วงหน้าครับ
เอามาแล้วเว้ยเอ้ยมาแล้ววะ มาแต่ของเขาของเราก็ไม่เอามา